ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับน้องเก๋ ภิรมย์พร พรทวี น้องแต้ววรภาพรทวีครับ สายฝนพรทวี น้องแอนพรทวี และศิลปินในทีมงานครับมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง การแสดงกันต่อนะฮะ
เราเป็นลูกสาวพ่อกำนัน โดยเฉพาะแม่เนี่ยมีลูกสาวที่สวยทั้งนั้นเลย คือพวกเรา
ทุกวันนี้วันเพ็ญมีความรักอยู่กับพี่ไพวัน พี่ไพวันน่ะเป็นเพียงแค่เด็กวัดพ่อไม่ชอบพี่ไพวันเลยแม้แต่นิดเดียว
พี่กลัวความรักจะไม่ราบรื่นนะสิพ่อไม่ชอบคนจน
แล้ววันนี้มีนัดกันด้วย
มีนัดเหรอ อุ้ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ยังไงพี่ก็คอยดูต้นทางให้หน่อยนะ
จ้าจ้าจ้ามาแล้วแฟนเรามาแล้ว อุ้ย
เฮ้ยมึงดูพ่อกูที่ตกกระไดไปเป็นยังไงบ้างน่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ยทำไมมาช้าจังเนี่ย
กูบอกว่าให้ก้าวยาวๆไม่เชื่อ
แข้งขาสลอกปอกแปกไปแล้วกู หายมืดจัง
รับรางวัลครับผมของใครนะ น้อง
เอาไป
เกดรับรางวัลครับ
ขอบคุณพี่เลย
ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้าง
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับน้ำใจที่มีให้กับศิลปินในทีมงานขอบพระคุณมากเลยครับผม
ว่าไงจ๊ะที่รัก
ชื่ออะไรกันบ้าง
อ้าวเราได้กันจวนจะได้กันอยู่แล้วจับชื่อไม่ได้เหรอ
อะไร
ได้กันจวนจะได้กันอยู่แล้ว
ชอบกัน
อันแน่ชอบกันจวนจะได้จวนจะได้กันแล้วจับชื่อไม่ได้อีกเหรอ
โอ้มึงพูดซะกูงงจริงๆเลย
งงสิเสียง
แหม กูเคยได้ใครกูเคยถามชื่อง่าย
พอถามสักหน่อยจะได้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ เดี๋ยวให้เขารับวันแป๊บ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับศิลปินทุกคน
ขอบพระคุณมากครับผม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
แหมพี่บ้านหนูตระกูลวันนางเอกชื่อว่าวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
หนูก็วันเหมือนกัน
วันอะไร
หนูชื่อวันยังค่ำ
โอ้กูไม่ไหวหรอก
ทำไมไม่ไหวแล้วพี่
ก็อายุกูเยอะแล้ว
แหมไม่ตาย
มีนามสกุลไหม
มี
นามสกุลอะไร
ชื่อวันยังค่ำนามสกุลก็คืนยังรุ่ง
โอ้เสด็จเลย
เขาได้ยังไงพ่อ
ถ้ากูได้นี่นึกถึงนามสกุลนึกถึงชื่อมันกูจะได้หยุดหย่อนไหมเนี่ย
ยืดหยุ่นยังไงอะ
คืนยังรุ่งวันยังค่ำถ้าได้กับกูใช้นามสกุลกูนะ
เฮ้ยชื่อเขาไม่ได้ให้แกไปทำอะไรเขา
พี่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
กูชื่อคอส
นะชื่อก๊อตนามสกุล
มุ่งแทงกลาง
ว้าว อุ้ยใช้นามสกุลมึงกูจะโบไหมฮะ
ไม่โบหรอกแทงเพียวเชียว
<laughs> ไอ้หนูไปลูกไปทำความรู้จักนี่แฟน
โอ้น่ารักเนาะ
เรา ค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ
มึงไม่ต้องไปเกี่ยวกับเวทีนู้นเวทีนี้พอ
กูก็เห็นเงียบกัน
เธอจ๋า
ไหม อีนี่เด้งดีนะ
น่ารักมากเลยวันนี้แต่งชุดเหลืองกูนึกว่าพระมาเช่ากระป่ากัน
ตัว
สีเหลืองสีเหลืองโทนเหลืองคนนี้พี่หนูอยากร้องเพลงมันๆน่ะ
หมดเลยเนี่ย สีเหลือง เพลงมันใช่ไหม
ใช่
เฮ้เธอนึกเป็นลูกสาวบ้านได้เว็บแหลกที่เข้าใจมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้เธอนี่มีผัวมากี่คนถามหน่อยไม่น่ามนมีผัวกี่คนแก้มแดง
เยอะเลยพี่
พี่นี้ก็อยากจะเข้าไปทักอยากจะบอกว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยได้กันครั้งก่อนขอถามเอาไว้ก่อนณตอนนี้
ทำไมพี่
มีผัวกี่คน
อ้าว ได้หมดทั้งอำเภอ
จ้ะ
ทั้งในอำเภอกับผัวกูรู้ไหม
นายอำเภอก็ได้เหรอ
ทั้งอบตนั่นไงสสจนั่นไงก็ผัวกูทั้งนั้น
หลายคนเลยเนี่ย
อบตด้วยเหรอ
เหลือมึงแค่คนเดียวไอ้เจเดียวเป็นผัวกูได้ไหม
อ้าว คนเดียวเอง
จะได้ไปคุยกับใครได้ทั้งอำเภอแล้วไหมเหลือมึงคนเดียวเท่านั้น
แล้วก็คนเดียวเอง
ได้หมดทั้งอำเภอ
ตอนแรกไอ้แม่ไปขอรักจงรอในพ่อไปยิงผัวเยอะผัวเยอะจริงๆนับถือจริงๆ ผมนี่ยังอายไปเถอะไปเถอะอีควายไปตายแต่อีดัก
เฮ้ย
นี่ต้องทีเรียกอเด่น อีบไลไส้ผัวทั้งอำเภอเลยเหลือกูคนเดียว
ไอเวนให้มันมีไปเถอะมันจะได้รู้ประสบการณ์
นี่ผัวคนสุดท้องกู
โอ้โห
คนสุดท้ายไอเวน
เรียกคนสุดท้อง
คนสุดท้องอ้าว
เรียบร้อยนะ
คุยเลย
คุยเลย
วันเพ็ญพี่นึกว่าวันเพ็ญเนี่ยจะไม่มาหาพี่แล้วกุศลนะไปที่ป่ากล้วย
จ๋า ต้องมาสิจ๊ะกว่าจะออกจากบ้านก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อกำนันไม่เห็นใช่เปล่า
ไม่เห็นจ้ะ
ดีแล้ว
ชมความสวยงามด้านหน้าเวทีจากน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติและ น้องเก๋ ภิรมย์พรครับผม
หนุ่มลพบุรีนี้ใจซื่อ รับรองไม่ดื้อเชื่อถือได้ ฝากใจพี่นายไว้ด้วยน้องเก๋คนสวยจงเรียกใช้ เมตตาเถิดน้องคนดี เมตตาเถิดน้องคนดีรักไม่นายนี้ ไม่เคยมี ใคร
น่ารักเหลือเกินตัวเอง
ถ้าพี่รักจริงไม่ทิ้งขว้างขออยู่เคียงข้างไม่ห่างไกล
จริงนะจ๊ะ
หากแม้ได้น้องเป็นคู่เรื่องเจ้าชู้ไหนจะเลิกไป
เลิกแล้ว
หัวใจมันช่างสับสน
หัวใจมันช่างสับสน
กลัวจะหลงกลเพราะคนหลายใจ
ไม่เคยหลายใจเลย
จริงนะ
จริง
ชมกันไปเรื่อยๆครับผมชมกันไปยาวยิ่งดึกยิ่งสนุกกันอย่างแน่นอน
หนุ่มลพบุรีได้มีเหลี่ยมเล่รักพระเอกลิเก นั่นแค่ จะตาย พระเอกลิเกทั้งเทหลายเหลือให้น้องจงเชื่อพี่มันเสือสิ้นลายแฟนคลับช่วยเชียร์อุ้มชู
ต้องโชว์
รักแม่อีหนู หมดใจ หมดใจ
แม่ขอมาต้องแก้วแก้โชว์หน่อยครับผม
พระเอกลิเกหน้าตาซื่อส่วนมากชอบดื้อแถมมือไว
ขอกอดเฉยๆ
พอเบื่อก็ทิ้งปล่อยเอาไม่รู้ไปเฝ้าสาวที่ไหน หัวใจก็ช่างสับสน
หัวใจก็ช่างสับสน
กลัวจะหลงกลเพราะคนหลายใจ
หนุ่มลพบุรีไม่มีเหลี่ยมเล่รักพระเอกลิเก นั้นแท้ จะตาย พระเอกลิเกช่างเทไลเหลือให้น้องจงเชื่อพี่มันเสือสิ้นลายแฟนคลับช่วยเชียร์อุ้มชู แฟนคลับช่วยเชียร์อุ้มชูรักแม่อีหนู หมดใจ หมดใจ
น่ารักเนาะ
พระเอกลิเกหน้าตาซื่อส่วนมากชอบดื้อแถมมือไว พอเบื่อก็ทิ้งปล่อยเอาไม่รู้ไปเฝ้าสาวที่ไหน นานไปก็ไม่มา
นานไปก็ไม่มาหา
ปล่อยให้น้องยา น้ำตาตกน้ำ
สัญญานะไม่มีทาง
และในระหว่างที่ทุกคนกำลังจูจีกันอยู่นั้นในขณะนั้นเอง
ไอ้ไพวันมึงอย่าอยู่เลย
พ่อจ๋า
มึงอย่าอยู่เลย
ฉีกก็โผล่มา
ปล่อยตัว
พ่อจ๋าใจเย็นก่อนนะ
ปล่อย ปล่อยเอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอีหนู วันดีลูก
พ่อ
นี่มึงทำอะไรกันเนี่ย มึงกลัวหรือมันกลัว แยกมาแยกเอาด้วย
พ่อวางมีดก่อน
เดี๋ยว โอ้โห กูจะหาใครเนี่ยพ่อ
ไม่ต้องห่วงเลยกูได้กันแล้ว
ไปได้แยกกัน
พ่อวางมีดก่อนสิจ๊ะ
ทำไม
พ่อวางมีดก่อนสิครับ
ถ้าพ่อไม่วางมีดเขาไม่ปล่อยนะ
วางไม่เอา
นี่ลูกเขยพ่อนะ
วาง ไอ้สัญญาจะไปลูกเคยเอาวางแล้ววาง
วางแล้วนะ
พ่อวางมีดก่อนครับ
แยกกันแยกกันแยกกันกลัวมีดกลัวไม้ก็ไม่บอกอีหนูมานี่วันจะข้ามมานี่มาวางนี่ วันดีมาวางนี่โอ้โห
โอ้โห
อ้าว
นี่อีควายมึงเอามานี่ ไปนู่น
โอ
โอ้โหก้ระโดดน้ำมับ
กูกลัวอีนี่ซะแล้วว่ะ
มึงทำอะไรกัน
ไพวันไหว้ด้วยครับ
นี่ขยะให้กูมึงยังเล่นเป็นเด็กกันเชียวไอ้สดาน ไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา นอนทะลงผ้าผีมีไม่ยหมาอย่างพวกมึงเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ แม่
เอา
ใจเย็น
ไม่ว่าคณะไหนคณะนั้นน่ะ เวลาด่าเด็กวัดจะต้องประจานเด็กวัดแบบนี้ไอเด็กวัดเด็กวานอนสลาห่มผ้าผีมีเมียหมาเออเด็กวัดไหนหมาทำเมียไอ้ชน
เออใช่ใช่
เด็กวัดไหน
อ๋อ
หายใครจะทำได้ละหมา
ทำไมล่ะ
เออหมาเป็นไงไว้วอน
ร้อนครับ
อ้าว
เฮ้ย
แล้วลูกมึงรู้ทำไมลูกมึงรู้ว่าร้อน
อะไร
ลูกมึงรู้ว่าร้อนล่ะ
ก็รู้ที่หมากู
แกนี่
เออ ดีหมานะยังดีนะ
ทำไมอ่ะ
ดีกับหมูของมึง
หมูคืออะไรพ่อ
เมียไอ้ชน
พูดไปนั่นเนี่ย มึงจะไม่ดี ไอ้พวกไม่มีปู่ดาย่าสอน ไม่ได้มีความรู้ หนังสือหนังหาไม่เคยเล่าเรียนพ่อแม่มึงไปไหนไม่ส่งมึงเรียนเนี่ยเหรอคิดจะมาจีบลูกกูเหรอ
พ่อมันหรือพ่อมึง
ฮะ
ที่ไปส่งเรียนนะพ่อมันหรือพ่อมึงมึงนะอ่านหนังสือไม่ออกไอ้สัตว์
แกรู้เลยว่าอ่านหนังสือไม่ออกเขาอ่านออก
ก็มาเนี่ยรถเขาบอกว่าวัดโพเก้าต้นเขาเขียนไว้เริ่มเวลาวัด
ไปวัดเหรอ
เออ บอกเนี่ยวัด
พอได้ชวนอ่านว่าอะไรได้ชวนอ่านว่าอะไร
ตาลเจ็ดต้น
ก็ต่ออ้วนเขาบอกอย่างนั้น
ไม่ได้รู้เรื่อง
กูถามสักคำเถอะ เข้ามาในอาณาเขตที่ของกูกำนัน มึงมาเพราะอะไรและต้องการอะไร
ผมเองไพวันเพียงแค่มายืนคุยกับลูกสาวพ่อกำนันเท่านั้นเองครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมีเหตุผลเพราะผมไพวัน รักวันเพ็ญครับ
รักลูกกูเลย หวังทรัพย์สินเงินทองมีหน้ามีตาเป็นลูกเขยกูมากกว่างาช้างงอกจากปากหมายามหนึ่งยามใดกูถึงจะเชื่อว่ามึงน่ะรักลูกกูจริง
พ่อจ๋า พ่อฟังวันเพ็ญก่อน ใช้เหตุผลคุยกันนะเจ้าพ่อพี่ไพวันนะเขาเป็นคนดี ความดีนะสิเจ้าพ่อคงทนเงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาได้ลองเปิดใจให้พี่ไพวันดูสิจ้า
ความรักทำให้คนตาบอด ลูกของพ่อรวมอยู่ในจำนวนนั้นด้วย กัดก้อนเกลือกินสมัยนี้ปัจจุบันนี้มันใช้ไม่ได้หรอกต้องแก้แหวนเงินทองและฐานะเท่านั้น ดอกฟ้าเช่นลูกปักในใจกันทองไม่ใช่กระราร้างตีอย่างไอ้ไพวัน สิ่งที่กูต้องการ ออกจากเส้นทางชีวิตลูกกูไปและบอกไม่รักลูกกู
ผมรักครับ
ไม่รัก
ผมรักครับ
ไม่รัก
ผมรักครับ
จับน้องมึง จับน้องมึงไว้
พี่ไพวัน
วันนี้กูใช้ด้ามปืนตีหัวมึงแตกคราวหน้ามึงคุยกับลูกกูตรงไหนกูยิงมึงทิ้งตรงนั้นใส่หัวไปมึงด้วยมึงด้วยโดยเฉพาะมึง
พ่อเขา ตัดญาติ ขาดเยื่อใย
เอาซะหน้าแตกไปแล้ว
ผมไหล อ่อนล้า
เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไหนมึงจะทำอย่างนี้นะ
ทำไมอะพ่อ
มึงจะร้องเสียงนี้นะ
ทำไมอะ
ไอเวรร้องกูแทบจะมรณภาพ
ไม่ต้องถึงขนาดมรณะหรอก
ไม่ยอมตายซะเลย
พอเขาตัดญาติ ขาดเยื่อใย น้ำตาผมไหล อ่อนล้า หัวใจหวั่นไหว ไม่ได้วิวา เป็นห่วงน้องยา แม่หญิง ต้องยืนตัวชา เย็นเฉียบ เหมือนโดนเขาเหยียบ อกยิง
ไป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 
ไปกลับวัด อย่าไปคิดอะไรมาก
ในที่สุดความรัก
บอกแล้วว่า